ครับผมนะฮะวันนี้เรามาเทสเครื่องใหม่ก่อนที่จะวางจำหน่ายนะครับผมนะฮะมา เรียนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าระบบตัวนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็พัฒนากว่าเดิมหลายอย่างนะครับผมเลยต้องให้ตัวแทนทุกท่านเข้ามาศึกษาใหม่นะครับผมก่อนที่จะนำเครื่อง ปล่อยให้ลูกค้านะครับผมตอนนี้เราทดสอบกันมาอยู่ที่2เดือนกว่าแล้วนะครับผมนะฮะก่อนที่จะวางจำหน่ายตัวนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ลองที่นาจริงๆหลายแปลงนะครับเป็น หมื่นไร่เนาะครับผมก่อนที่จะวางจำหน่ายนะครับพรุ่งนี้เราก็จะไปลองฉีดให้ลูกค้าโดยเอาลำใหม่ของเราไปเทสอีกนะครับผมจนกว่ามั่นใจนะครับผมนะฮะ
นะครับ หมุนมาให้ตรง
นี่นะครับผมเรามาเรียนกันตั้งแต่เขียนแปลงใหม่เลยนะครับผม
ปึ๊บ ปึ๊บนะครับผม
นะฮะรื้อฟื้น
แรงดันไฟแบบ
นะครับผม
46.7 ความเร็ว
ลืมทุกอย่างที่เคย
กำหนดจุดเส้นขอด8
บิน แอปเก่านะครับผมอันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับที่มันพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะ
กำหนดจุดเส้นขอด 8โวลต์
นะฮะ
แรงดันไฟแบบ 46.7 ความเร็ว 0 ความสูง 0. กำหนดจุดเส้นขอด 8โวลต์
ผู้ฝึกก็มีแต่คนหล่อๆนะครับ
นะครับผม
มีแต่คนหื่นๆ
แรงดันไฟแบบ 46.7 ความเร็ว 0 ความสูง
ไลฟ์สดอ่ะ
กำหนดจุดเส้นขอด8โวลต์
เดี๋ยวไปตัดต่อเอานะครับผมนี่นะครับ
กำหนดจุดเส้นขอด 8โวลต์
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะกำหนดความสูงนะครับปกติเราจะต้องเข้าแอปเนาะอันนี้เราผ่านที่รีโมทได้เลยนะครับโดยการแช่ไว้ 3วินะครับเขาจะจำความสูงนั้นได้แล้วเราปล่อยนะครับถ้าเราเอากดลงมา
44.5 ความเร็ว 5.2 ความสูง 1.4
มันก็จะเด้งขึ้นไปคืนนะครับผมเพราะว่าเขาอ่านจากยอดพืชนะครับผมโอ้เก่งมากนะครับระบบนี้นะครับผม
แรงดันไฟแบบ 44.5 ความเร็ว 2.3 ความสูง 1.4
นะฮะ ง่ายมากทุกอย่างอยู่บนรีโมทหมดทุกอย่างนะครับไม่ต้องเข้าไปที่แอปแล้วนะครับ
แรงดันไฟแบบ 44.5 ความเร็ว 4.9 ความ
ตาม ครับผม หลังจากเป็น ครูฝึกมานานแล้วนะครับผมตอนนี้ต้องมาเป็นนักเรียนใหม่นะครับผมกำลังมาเรียน ฝึกบินของบอร์ดตัวใหม่นะครับผมเป็น ลำใหม่ที่เราจะนำออกวาง
อย่าบังดิกล้องของถ่ายยังอยู่
จำหน่ายนะครับผมนะฮะ
เอาละอ๋อละ
นะครับผมฮะ
นึกว่าถ่ายเรา
โอเคนี่นะครับผมมาเดี๋ยวนี้ มาสอนกันใหม่เลยนะครับผมนะฮะหรือฟื้น นะครับผมตอนนี้เราจะมาเป็นนักเรียนใหม่แล้วนะครับผมมาเสริมวิชาเพราะว่าแอปใหม่ของลำใหม่ไม่เหมือนกับอันเก่าเลยนะครับผมเป็นรีโมทก็เป็นรีโมทตัวใหม่หมดเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมเป็นหน้าจอที่ฝังอยู่ ในตัวรีโมทเลยนะครับผมนะฮะสามารถสั่งงานได้ทุกอย่างผ่านปุ่มทุกอย่างในรีโมทเลยนะครับผมไม่ต้องไปที่แอปนะครับผมโอเค นะฮะตอนนี้ก็ กำลังสอนให้กับตัวแทนของเรา ทุกคนนะครับผมนะฮะเรียกเข้ามาฝึกลำใหม่กันหมดเลยนะครับ
เอาครูอิฟอันนั้นดีกว่าเดี๋ยวผมบอกให้
นะฮะ
ก็คือเราจะมาจุดก็ตามนั่นแหละ
นะฮะ
ก็เลื่อนหาเหมือนกัน
เอา
จะเอาตรงไหนอ่ะจะมาตรงไหนอ่ะ
ที่นี่ โหเอาห่างต้นไม้ก่อนนะ ได้ไหมงี้ได้ไหม
ออกมาทางนี้เลยเอาตรงนี้ก็ได้
นี่นะครับผม
เอากลาง
อะไรก็ได้
จะบอกค่าหมดทุกอย่างเลยนะครับ
อันนี้เนาะ
ก็
ก็โหลดจุดเสร็จแล้วครับ
หมวกแม็กโดนอ่ะ
นี่ครับผมนะฮะอยู่ในหน้าจอหมดได้เลยทุกอย่างนะครับผม
ครับผม เสร็จแล้วบันทึกแล้วใช่ไหมครับ
อย่าง
ฮะ
อย่าง
ก็นี่ครับอัปโหลดครับอัปโหลดครับปุ๊บก็ใส่ชื่อเข้าไปครับ
ครับ
สูง 0.5
ครับ
อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยข้อมูลไปถึงแล้วก็ออกครับออกไปที่ บินออโต้ครับ
ความสูง 0.5
ครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งรอ
นะครับง่ายขึ้นนะครับผม แล้วเราก็กำลังจะพัฒนาให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เราไม่ต้องไปแชร์ไปให้นักบินอีกแล้วนะครับผมสามารถทำให้เสร็จภายในหน้านี้ได้เลยนะครับ
กดนี้ครับ
46.8 ความเร็ว 0 ความ
นะฮะ
โอเค
สามารถตั้งความห่างหรือตั้งจุดใหม่ได้เลยนะครับ
เห็นไหมครับ ก็ เข้ามา น้ำหมดอ่ะ
ครับผมนะอันนี้เรา โดนกลับมาแล้วนะครับผมนะฮะ หรือว่าบังคับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เสถียรขึ้นกว่าเดิมนะครับผมขึ้นลงนิ่มนวลขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะครับผม ขึ้นลงได้ smooth ขึ้นนะครับผมถือว่าตอบสนองกับมือได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
เติม
สุดๆนะครับผมลำนี้นะครับเราก็มาทดสอบกันอย่างนี้ทุกวันนะครับผมเรื่อยๆจนกว่าจะเปิดตัวนะครับผมหา
เชื่อมต่อ
ข้อบกพร่องมันให้เจอนะครับจะได้รีบแก้ไขนะครับ นะฮะตอนนี้ คุณเคมาทุกวันเลยไหมครับทดสอบเครื่อง
ใช่ครับ
ตัวนี้
ครับ
นะครับ2 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ยังไม่หยุดเลยนะครับผม
ครับ
นะฮะเราต้อง <coughs> หาจุดข้อบกพร่องมันให้เจอนะครับ แล้วเราก็เขียนโปรแกรมปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้ก็เขียนโปรแกรมปรับปรุงรีโมทกันเข้าไปอีกนะครับผม นี่นะครับเป็นลำใหม่นะครับผมอันนี้เป็นลำ17 ลิตรนะครับผม4ใบพัด นะครับ เป็น เรดาร์กันชนใหม่นะครับผมนะฮะวันนี้ก็มากับ ครูเคแล้วก็ครูอีฟนะครับผมนะฮะครูเคบินมาแล้วกี่พันไร่นะครับผม
ประมาณ
ลำนี้
ระบบนี้ประมาณ 5,000 ไร่แล้วครับ
5,000 ไร่แล้วนะครับผมเรา ตอนนี้เราทำมาทั้ง4แขนทั้ง6แขนนะครับผม นะฮะ smooth ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม นะครับอันนี้สามารถเร่ง speed ได้อีกนะครับผมนี่นะครับ
ตอนที่เราขึ้นลงถึงจะรู้
นี่นะครับมาดูกันนะครับผม
ทำไปกี่ไร่แล้ว
เป็นไงครับตัวใหม่นะฮะ
45.2 ความเร็ว
นี่นะครับผม
0ความสูง 0.4
เขาพูดบอกตลอดเวลาเลยเนาะนะฮะรีโมทตัวนี้นะครับผมใช้ได้ เราสามารถเอามาบายใส่กับรุ่นของเราในค่าย Nacdrone ของเราได้หมดเลยนะครับถ้าใครชอบรีโมทตัวนี้ก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้ได้ครับผมเสร็จแล้วนะครับผมงานแปลงนี้